ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพ พระเถรานุเถระ ขอโอกาสพระสงฆ์ผู้ทรงคุณทุกรูปครับ ในช่วงเวลาที่เหลืออยู่นี้ก็คงจะได้ พูดคุย ผมเชื่อว่าท่านทั้งหลายที่ ได้ฟังพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เจ้าคุณพูดก็ดี หลวงพ่อ พระครูธรรมธรสุมนพูดก็ดี ซึ่งเป็น เนื้อหาสาระที่ แม้แต่ผมอ่าน เมื่อไม่กี่วันมานี้ผมพูดเรื่องการเมือง ก็เอาสูตรนี้แหละมาพูดแต่ไม่รู้เรื่องครับแต่พอท่านมาพูดโอ้โห ลึกซึ้ง นะ ลึกซึ้งว่า ท่านให้แง่คิด แล้วก็ผมจำได้เมื่อสัมมนาครั้งที่แล้ว ที่วัดพระธาตุหนองสามหมื่น ท่านบอกว่าเราอ่านหนังสือ หน้าหนึ่งเนี่ยหรือบรรทัดหนึ่ง เราก็ไม่สามารถที่เข้าใจได้ทุกตัวอักษร ซึ่งจริงๆเป็นอย่างนั้นครับ แต่ว่าถ้าผู้ที่รู้อรรถรู้ธรรม ท่านจะอธิบายขยายแจ่มแจ้ง เพราะฉะนั้นที่หลายท่านที่มาที่นี่ผมจึงถือโอกาสอนุโมทนา แล้วก็ต้องขออภัยที่ ผมไม่ได้เข้าร่วมประชุมที่ วัดป่าบุญคุ้มเก้าครั้งที่ผ่านมา เพราะว่าติดภาระมีความผูกพันและความจำเป็นหลายอย่าง ทุกท่านที่มานะครับ ถือว่ามาด้วยใจ การศึกษาอย่างที่ หลวงพ่อบอกว่า ไม่บัญญัติในสิ่งที่พระพุทธเจ้า ไม่บัญญัติ แล้วพอเรามองเห็นกฎหมายอะไรต่างๆก็ใช่ครับแต่ว่า สิ่งที่เราทำนะครับ มันเป็นจุดประสงค์เดิม ที่บอกว่าเป็นจุดประสงค์เดิมก็คือว่าการศึกษานะครับ ในทุกวันนี้เขาบอกว่ามีอยู่3แนวทาง หนึ่งศึกษาในระบบ ศึกษานอกระบบ แล้วก็ศึกษาตามอัธยาศัย แล้วเขาไปเอาคำพูดนี้มาจากไหนครับ ว่าศึกษาตามอัธยาศัย ซึ่งเราจะเห็นจาก พระพุทธศาสนาเกิดขึ้นครั้งแรกครับ มาด้วยใจครับ รูปที่บวชแต่ละรูปแต่ละรูปครับ ไม่มีใครบังคับเลยครับ มาด้วยใจ อย่างเราท่านทั้งหลายที่มาที่เนี่ย แล้วก็ถือว่า เป็นถิ่นที่ภาคอีสานถือว่ายกย่องเมืองอุบลครับ อุบลราชธานีถือว่าเป็นแหล่งนักปราชญ์สมัยก่อนถ้าใครอยากจะเรียนมูลกระจายนะต้องมาที่นี่ครับ มาเรียนที่อุบล แต่ก็ยังว่านั่นแหละ การศึกษาเดิมของเรามันกร่อยไปมีผู้มาทำหลักสูตรย่อแล้วย่ออีกย่อแล้วย่ออีก ของเก่าเราก็เลยหายไปก็ไม่มีใครเอาครับมันยาก อย่างทุกวันนี้ก็ประคองกันไป อย่างที่ครูบาอาจารย์พาทำมาก็ได้แค่นี้ครับ ได้แค่นี้ ทำมากี่ปีแล้วนะ ก็ได้แค่นี้ถามอาจารย์วรพจน์ ผมยัง เก็บหนังสือที่อาจารย์วรพจน์ท่านแจกที่ผมแวะเวียนไปที่วัดพนมพนาวาสว่าชมรมพระสูตร ซึ่งมันไม่มีโอกาสได้ศึกษาอย่างนั้นครับที่ผมมาผมไม่ได้หมายความว่าผมมีความรู้ผมจะมาพูดกับท่าน ไม่ได้มีความรู้เลยครับ แต่ว่าที่ผมมาผมอยากจะคบกับท่านผู้รู้ อยากจะมาฟังอยากจะมาถึงผมจะไม่ได้อะไรผมได้ฟังกับผมก็ยังดี นะเพราะว่าครูบาอาจารย์ทุกรูปที่ท่าน เป็นวิทยากรท่านค้นคว้ามาอย่างดี แล้วผมถือว่าพระที่มา จะเป็น เถระหรือมัชฌิมะนวกะก็ตามครับ ยังไม่พอผมว่ายังไม่พอ อย่างที่หลวงพ่อท่านบอกว่าอ่านทุกวันครับอ่านทุกวัน ถ้าวันไหนไม่ได้อ่านวันนั้นก็ไม่ได้รู้เลย นะหรือเราได้ฟังก็อาจจะได้รู้อยู่บ้าง ทีนี้ที่ผมบอกว่า เขาบอกว่าเอาตามอัธยาศัยเนี่ยเขามาจากอะไรครับ ก็มาจากพุทธศาสนานี่แหละ พอบวชแล้วพระพุทธเจ้าบอกว่านั่นนะโคนไม้ ก็ไปอยู่ไปศึกษาอย่างนั้นนะในที่สุดก็ได้ครับตามอัธยาศัยเลยไม่มีกระบวนการอะไร ตามอัธยาศัยแท้ๆแต่ว่าทำไมถึงมีการศึกษา ในระบบครับ เพราะในระบบมันเป๋ครับ มันเป๋ออกนอกทางขายใบปริญญาบ้างอะไรบ้างโอ้ยเขาฟ้องร้องกันสารพัดครับก็เลยมีกำหนดกฎเกณฑ์กันขึ้นมา เป็นเรื่องเป็นราวในเมืองไทยเรา ขนาดมีกรอบระเบียบนะครับแต่ยังขายกันเป็นว่าเล่น แล้วก็มีใบปริญญาปลอมด้วย ก็อยากจะเอาตะไบครับความรู้ไม่ต้อง สมองไม่ต้องพัฒนาครับ พัฒนาใบกระดาษให้พอ เราไปแสดงได้เงินเดือนก็พอ นั่นคือความโลภ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราท่านทั้งหลายที่เข้า มาศึกษานะครับ ผมว่า เอาละ ใคร โยมที่เดินผ่านกุฏิที่ผมอยู่สักครู่เนี่ยผมพูดเอาโทรศัพท์จัดรายการวิทยุครับ ผมก็พูดโยมเขาก็มองเอ๊ะพระทำไมมันพูดโทรศัพท์ดังจังวะ มองไป ผมก็บอกว่า ไอ้ที่เราบวชนะครับ มันไม่ได้ศรัทธาอะไรเลยไม่รู้เรื่องครับพ่อแม่ก็ ไม่รู้เรื่อง แต่ว่าเรามาอาศัยครูบาอาจารย์ อาศัยท่านบอกอาศัยท่านเห็นปฏิปทาท่าน ที่จริงไม่คิดว่าจะบวชนานขนาดนั้นครับบวชแค่3 เดือนก็สึกแล้ว ไม่เคยคิดเลยมันจะมาเป็นพระเถระ แต่ทำไมถึงมาครับ มาเพราะครูบาอาจารย์ครับ ครูบาอาจารย์บอกครับ สอนเรียน ขณะที่ท่านพูดนะครับท่านได้ประงกหัวครั้งหนึ่งนั่นแหละ สั่งสมแล้วครับ งับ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  ทุกขณะจิตครับ สั่งสมสั่งสมลงมันก็คอยพัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับจากที่เราไม่มีศรัทธาไม่มีความแก่กล้าในตนเอง ท่านไปสัมมนาปีที่แล้วนะโอ้โหที่อุบลเนี่ย สุดยอดเลยอย่างเงี้ย ที่ไหนที่ไหนไปอีกหรือเปล่ามาแล้วครับมาแล้วเพื่อนมาแล้ว ถ้าได้อย่างเงี้ยครับ มันจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่นี่คือตัวปลูกฝังครับตัวปลูกฝัง ตัวปลูกฝังก็จะได้อย่างเงี้ย แล้วทีนี้มันก็จะเป็นแนวมันไม่ขึ้นครั้งเดียวนะครับเราปลูกข้าวเนี่ย ที่เรามาเนี่ยมันไม่ขึ้นครั้งเดียวนะครับ ที่แรกปลูกเหลืองกล้า ที่เขาปักลงมันเหลืองครับกว่าจะออกราก รากคืออะไรครับ พระพุทธเจ้าศรัทธาพีชังครับ ศรัทธาเป็นพืชครับพืชกว่ามันจะออกรากกว่ามันจะเขียวครับออกรากหลูดซึมเราก็เหมือนกันครับถ้าจิตไม่ซึมซับไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นต้องฟังบ่อยๆเมื่อฟังบ่อยฟังอะไรอย่างที่ผมฟังเนี่ยหลวงพ่อ พระครูสุมน ผมฟังตั้งแต่ปี28ครับ ฟังอภิธรรมหลวงพ่อจิตติฟังอะไรโอ้ย ทำไมพูดได้ดีจัง ฟังมาเลยจนทุกวันนี้ก็ฟังครับเอาไปลงไว้ในเครื่อง ใครไม่ฟังเราฟังเปิดฟังวิทยุฟังเองครับ อันนี้คือสิ่งที่ทำมาแล้วแต่ทีนี้มันก็พัฒนามาจากที่เราอยากจะสึกครับมันสึกไม่ได้ พอมันผูกพันกับปริยัติเอาละถึงอย่างอื่นมันจะไม่ดีครับถึงอย่างอื่นจะไม่ดีแต่ว่าศรัทธามา ต่อมามันก็อยู่ได้ครับ จากที่แม่อ้อนวอนอยากจะให้สึกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไปครับ ในที่สุดก็อยู่มาสงสัยจะตายคาแล้วมั้งเนาะ อันนี้ครับเพราะฉะนั้นพัฒนาเพราะรักษาพระธรรมวินัยจะต้องอาศัยทั้งที่เราเรียนครับเอตทัคคะก็มีพวกหนึ่งนะครับที่ไม่เอตทัคคะเยอะแยะเลยครับ เอตทัคคะมีน้อยครับ ใช่ไหม ที่ท่านได้รับยกย่องเนี่ยมีน้อยแต่ไอ้พวกที่ไม่ได้รับยกย่องเนี่ย พระพุทธเจ้าเทศครั้งหนึ่งได้บรรลุก็เยอะแยะแต่ไม่ได้รับจากการยกย่องครับ ถึงจะไม่ได้ยกย่องก็ขอให้พ้นครับ ไม่เป็นไรถึงเรามาเขาจะไม่เรียกก็ไม่เป็นไรขอให้ได้มา นะครับ อันนี้คือผมอยากจะฝากบอกท่านทั้งหลายที่มา เวลาเรามาเนี่ยผมเชื่อว่า มันเป็นแหล่งที่เราจะได้พบกับ ท่านผู้รู้ครับผู้รู้เพราะว่าวิทยากรแต่ละรูปที่ท่าน ฝากให้ไปค้นคว้ามาเนี่ยที่ประชุมกันแล้วกว่าที่จะมาถึงวันนี้ครับ คณะกรรมการผู้ที่ท่านมีส่วนเกี่ยวข้องมอบหมายงาน2 ครั้ง3 ครั้งปรึกษาหารือกันแล้วปรึกษาหารือกันอีกครับ แล้วก็กว่าจะได้ข้อมูลออกมา ครูบาอาจารย์ก็ยากลำบากแต่เรา อาจจะเสียเวลามาฟัง มาซักถามในข้อที่เรายังไม่รู้ยังไม่เข้าใจเนี่ยมันจะเป็นผลประโยชน์ร่วมกัน เมื่อหากว่าเราได้ ในฐานะที่เราอาจจะแยกไปอยู่วัดอีกวัดหนึ่งครับ มันก็จะเป็นการกระจายไปแต่ถ้าหากว่ารวมกันอยู่เนี่ย โดยทั่วๆไปเนี่ยยังมองไม่เห็นคุณค่าเท่าไหร่ครับ เมื่อใดท่านออกไปเป็นผู้นำครับ ท่านจะไม่อยู่ในสภาพนี้โดยตลอดไป วันหนึ่งท่านต้องออกไปเป็นผู้นำเขา นะ ถ้านำทางเจ้าวาดก็ดี อะไรก็ดีมันจะไม่ได้มีปัญหาแต่ที่มันมีปัญหาก็เพราะว่าการศึกษามันต่ำครับ ศึกษาในเรื่องพระธรรมวินัยต่ำมากเราก็ไม่ค่อยสนใจ เมื่อไม่ค่อยสนใจก็เป็นปัญหาเลยพอบวชไอ้เรื่องที่ยากๆไม่ค่อยเอาจะเอาเรื่องง่ายๆสวดมนต์แล้วก็พอแค่นั้นอ่ะ
มันจะมาเอง
อย่างอื่นไม่เอาก็มันก็เป็นปัญหาครับเพราะว่าถ้าหากว่า เราไปคิดถึงพระพุทธเจ้าว่าธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าจะได้มาเนี่ย มันมาจากชีวิตนะครับ ถ้าพระพุทธเจ้าไม่เอาชีวิตเข้าแลก แล้วธรรมวินัยก็คงไม่ได้มาถึงวันนี้ แล้วทีนี้เราในฐานะที่หนีบ้านหนีเรือนมาเนี่ยเราสละทั้งชีวิตนะครับสละคนที่เรารัก พ่อแม่ ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องข้าวของสมบัติเวลาเราเข้ามา เราก็ต้องมาเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ถ้าว่าเราเข้ามาแล้วไม่ได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้ผมก็คิดว่ามันประโยชน์ก็คงจะน้อย ถึงจะอยู่กี่วันก็ช่างครับ อยู่3 วันศึกษา3 วันครับ ถ้าว่าอยู่เดือนหนึ่งศึกษาเดือนหนึ่งถ้าอยู่3 ปีศึกษา3 ปี ผมว่ามันจะช่วยได้แล้วก็เมื่อเราได้ความรู้ความเข้าใจ ออกไปแล้วเนี่ย ในสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นประโยชน์โดยภาพรวม เพราะว่า ไม่ทราบว่าภาคอื่นเขารับประโยค3ไปหรือยังไม่ทราบ ท่านไปดูเขารับนะครับ สำหรับ ในเครือข่ายของผู้ที่ศึกษาบาลี จะเป็นบาลีใหญ่หรือเป็นบาลีเล็กก็ตามครับ ท่านไปดูผมไปนั่งเมื่อวันที่28ที่ผ่านมา ผมไปนั่งดูเณรตัวเล็กๆมันรับครับพอรับจากสมเด็จออกมา ดูแววตาครับ น้ำตาคลอเบ้าครับ จะเป็นเพราะความปลาบปลื้มหรือยังไงไม่ทราบแต่แม่อยู่ข้างล่างครับ แม่อยู่ข้างล่างเห็นลูกตัวเองในวงจรปิดร้องไห้ครับ ร้องไห้เพราะว่าปลื้มใจในลูกชาย ที่ได้เข้าใกล้สมเด็จ อันนี้แค่ภาพที่เราเห็นนะครับแต่ว่าประโยชน์อย่างอื่นมันยังไม่เกิดขึ้นอันนี้ประโยชน์เฉพาะประโยชน์ส่วนตัวแค่นั้นนะ ถ้าว่าเราได้ศึกษาดีญาติโยมที่เขาไม่ใช่ญาติเราแล้วทีนี้คนที่ไปรับครับคนที่ไปรับไม่ใช่ญาติเลย เป็นญาติโยมที่อุปถัมภ์เข็นคันรถกันไป แล้วก็เห็นลูกศิษย์ของอาจารย์มหาสุกัน ที่ไปเยอะแยะมากแต่ผมไม่ได้มีโอกาสได้ทักกับท่าน นั่นก็ขออนุโมทนาครับขออนุโมทนาในครูบาอาจารย์ที่ได้ มีโอกาสได้ฝึกสอนลูกศิษย์ลูกหาอันนี้ผมพูดโดยภาพรวมนะครับเพื่ออยากจะปลูกฝังอันเนี้ยนะในฐานะผมเองเนี่ยผมก็ไม่ได้เรียนมา ในเรื่องที่มันจะแตกฉานก็ได้เรียนนิดๆหน่อยๆก็เป็นกษายาครับ เพราะนั้นก็ฝากให้ท่านทั้งหลายว่าถ้าหากว่าท่านมาแล้วเนี่ย ถ้าไม่เหลือวิสัยจริงๆก็อย่าเพิ่งกลับแล้วผมไปอ่านในพระไตรปิฎกเนี่ย ผมมองไม่เห็นภาพครับว่ายกเตียงมายังไงโอ้ผมเดินมานะใช่แล้วใช่เลย นี่แหละใช่เลยเตียง ตั้งนำออกไปให้พระ มานอน แล้วอยู่วัดไม่มีหรอครับเตียงทำไมถึงมานอนที่นี่ มีครับ ดีกว่านี้ครับอยู่ที่วัดดีกว่านี้แต่ว่าที่มาที่เนี่ยเพื่ออยากจะมาร่วมฟังครับ มาร่วม เอาความรู้จากครูบาอาจารย์ อันนี้เป็นส่วนที่ผมอยากจะฝากกับ พระเถระก็ตามนวกะก็ตามถ้าว่าเราได้มีส่วนร่วมในการ สร้างสรรค์ในสิ่งที่เราทำอยู่ในปัจจุบันเนี่ย ถ้าว่าเราได้ บอกสอนลูกศิษย์ และลูกศิษย์เอาอย่างเราที่เราทำอยู่เนี่ยมันจะเป็นการรักษาพระธรรมวินัยร่วมกันครับเพราะฉะนั้นก็ฝาก อนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ได้เสียสละมาในครั้งนี้ก็ขออานุภาพแห่ง ศีล บารมีปัญญาบารมีที่เราได้รักษาแล้ว ได้ปกป้องคุ้มครองให้ท่านทั้งหลาย ปราศจากทุกโศกโรคภัยอุปสรรคและภยันตรายทั้งปวง ถ้าปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด อันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมที่ไม่เหลือวิสัยที่ เราท่านจะพึงได้แล้วขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จดังประสงค์จงทุกประการครับผม
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ขอขอบพระคุณ พระครูศรีธีราภรณ์นะครับเจ้าวาดวัด วารีสาร อยู่อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย